แนวคิดที่มาของโครงงาน เนื่องจากทางผู้จัดทำโครงงานเป็นผู้ที่มีถิ่นกำเนิดในจังหวัดกาญจนบุรี และกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม ซึ่งโบราณสถานพงตึก เป็นสถานที่มีความสำคัญต่ออำเภอท่ามะกา ที่มีสถานที่ตั้งอยู่อำเภอเดียวกันกับโรงเรียนที่ศึกษาอยู่ ทางผู้จัดทำโครงงานจึงมีความสนใจที่จะศึกษาสถานที่ตั้งของโบราณสถานพงตึก และมีความประสงค์ที่จะทำโครงงาน เรื่องการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสถานที่ตั้งโบราณสถานพงตึก เพื่อศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ตั้งของโบราณสถานพงตึก แล้วนำผลการศึกษา ไปเผยแพร่ให้ความรู้แก่ผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับสถานที่ตั้งของโบราณสถานพงตึกได้ทราบต่อไป เนื้อหาสถานที่ตั้งโบราณสถานพงตึก ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี รหัสไปรษณีย์ 71130 พิกัด N13.89349 E 99.78512 การเดินทางจากอำเภอท่ามะกา ใช้ทางหลวงหมายเลข 323 ข้ามสะพานจันทุเบกษา เฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ 9 ผ่านวัดดงสักต่อไปถึงโบราณสถานพงตึกระยะประมาณ 4 กิโลเมตร อยู่ห่างจากอำเภอเมืองกาญจนบุรี 34 กิโลเมตร ตั้งอยู่ทิศทางใต้ เรียกกันว่าบ้านนายมา ปัจจุบันเป็นบ้านของนายจูน แย้มพยนต์
Deposit Photos Music.